สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดดีใจน้ำตาไหลขวัญชัยตื่นแต่ไก่โห่นั่งจ้อจ้องจอทีวีส่องข่าวทักษิณกลับบ้านจันทร์ส่องหล้าวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ผู้สื่อข่าวรายงานว่าภายหลังจากที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้รับการพักโทษตามเงื่อนไขของกรมราชทัณฑ์หลังจากถูกจองจำนอกเรือนจำครบหนึ่งร้อยแปดสิบวันเมื่อช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาและเดินทางกลับบ้านเมื่อเช้าวันนี้โดยมีลูกๆเดินทางไปรับที่โรงพยาบาลตำรวจพาอดีตนายกทักษิณกลับบ้านที่บ้านพักจันทร์ส่องหล้าย่านจรัญสนิทวงศ์ท่ามกลางความดีใจของกลุ่มเสื้อแดงที่สนับสนุนอดีตนายกหนึ่งในดวงใจซึ่งที่บ้านพักหนองลีหูตำบลสามพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีซึ่งเป็นบ้านของนายขวัญชัยสาราคำอดีตแกนนำคนเสื้อแดงที่เคยต่อสู้ทางการเมืองมาหลายสิบสิบปีและมีอดีตนายกทักษิณเป็นที่เคารพรักวันนี้นายขวัญชัยลุกจากที่นอนตื่นแต่ตีห้านั่งจอจ้องจอทีวีเพื่อมานั่งเฝ้าดูข่าวของอดีตนายกทักษิณที่เดินทางกลับบ้านจันทร์ส่องหล้านายขวัญชัยบอกว่าดีใจที่ท่านอดีตนายกทักษิณได้กลับบ้านแล้วในช่วงเช้าวันนี้ผมตื่นมาแต่เช้าเพื่อรอดูข่าวท่านอยากฝากถึงท่านให้มีสุขภาพแข็งแรงหายจากอาการป่วยไวๆหากมีโอกาสผมจะไปเยี่ยมท่านบ้างครับโดยนายขวัญชัยพูดถึงอดีตนายกทักษิณทีไรน้ำตาจะไหลออกมาทันทีเพราะรักและเคารพอดีตนายกทักษิณเคยต่อสู้ทางการเมืองมาหลายสิบปีขณะที่น้องกวางลูกสาวดูแลนายขวัญชัยบอกว่าพ่อไม่สบายป่วยหลายโรคอายุก็มากเจ็ดสิบสองปีแล้วต้องเฝ้าดูอย่างใกล้ชิดแต่วันนี้พ่อตื่นแต่เช้าเพื่อมาเฝ้าดูข่าวอดีตนายกทักษิณกลับบ้านพักจันทร์ส่องหล้าซึ่งอดีตนายกทักษิณพ่อขวัญชัยรักและเคารพท่านอย่างมากขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ